จากไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับสำหรับวันดีศรีนครเจ้าของเพลงฮิตสาวนากับเจ้าทุยหลังจากถูกพบว่าเธอเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมังคุดภายในสวนผลไม้บ้านยอดเหลืองตำบลนาเหรงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจเกิดจากภาวะความเครียดส่วนตัวเรื่องนี้ครับทางด้านของพันตำรวจโทวัฒนชัยพรหมโชติชัยสารวัตรสอบสวนสภ.นบพิตำเปิดเผยว่าเมื่อช่วงกลางดึกของ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาได้รับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตภายในสวนมังคุดแห่งหนึ่งตำบลนาเหรงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงไปตรวจสอบพร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลนบพิตำและเจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจที่เกิดเหตุครับพบร่างของผู้เสียชีวิตชื่อนางสาวสิริพรอายุ สามสิบเก้า ปีสภาพศพเสียชีวิตอยู่ในชุดนอนสีชมพูเจ้าหน้าที่จึงนำร่างลงมาชันสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมงทั้งนี้จากการสอบสวนทราบว่านางสาวสิริพรผู้ตายนั้นเป็นนักร้องลูกทุ่งที่รู้จักกันในชื่อของวันดีศรีนครมีผลงานเพลงเป็นที่รู้จักคือเพลงสาวนากับเจ้าทุยเคยร่วมร้องเพลงคอนเสิร์ตของเอกชัยศรีวิชัยศิลปินชื่อดังก่อนจะออกมาร้องเพลงกับวงดนตรีในพื้นที่วงกำแพงกระทั่งออกจากวงกำแพงได้ สองถึงสาม เดือนปัจจุบันอาศัยอยู่กับแม่ที่บ้านก่อนเกิดเหตุได้แต่งชุดนอนแล้วหายตัวออกจากบ้านไปจนกระทั่งมีคนไปพบว่าเธอเสียชีวิตอยู่ในสวนมังคุดแล้วส่วนสาเหตุทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบแน่ชัดแต่สันนิษฐานกันว่าน่าจะมาจากปัญหาส่วนตัวทำให้ก่อเหตุสลดจนเป็นข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งอีกราย หลังเกิดเหตุการณ์ครับทำให้มีเพื่อนฝูงในวงการต่างพากันโพสต์แสดงความเสียใจเป็นอย่างมากในขณะที่ญาติระบุว่าปกติเนี่ยเป็นคนร่าเริงเคยมีครอบครัวมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแต่ได้มีการเลิกรากันไปแล้วและยังคงร้องเพลงตามที่ตัวเองชอบขณะที่ออฟดอกฟ้าอาสยามครับรุ่นน้องในวงการก็มีการโพสต์นะครับถึงสาเหตุการเสียชีวิตของวันดีศรีนครโดยเธอลงภาพของนักร้องสาวรุ่นพี่ครั้งยังมีชีวิตอยู่พร้อมกับเปิดเผยว่าหลายคนอยากทราบว่าพี่แปมวันดีศรีนครจากไปเพราะเหตุใดพี่สาวจากไปเพราะโรคซึมเศร้าค่ะโรคนี้น่ากลัวมากและเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครสามารถช่วยได้ทันเพราะเราไม่สามารถเดาใจเขาได้เลยว่าความรู้สึกเขาจะดิ่งลงวินาทีไหนชีวิตคนเรามีทั้งสุขและทุกข์บางเรื่องที่ทุกข์ก็สามารถแก้ไขทำใจได้แต่สำหรับคนที่เป็นซึมเศร้าพอเจอเรื่องที่ไม่สบายใจก็ไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้อยากหนีไปให้พ้นพี่แปมเป็นคนอารมณ์ดีสร้างเสียงหัวเราะความสดใสให้คนรอบข้างเสมอแต่ใครจะไปรู้ว่าเรื่องบางเรื่องความทุกข์ในใจของพี่จะมีมากมายขนาดไหนถึงตัดสินใจแบบนี้ ไม่มีใครอยากเป็นโรคซึมเศร้าไม่มีใครอยากตายถ้าอยู่แล้วมีความสุขแต่ถ้าคนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วอยากจากไปก็ขอให้คุณคิดถึงคนที่รักคุณและคนที่คุณรักให้มากๆก่อนที่จะตัดสินใจจากไปกำลังใจจากคนเป็นยังไงก็ยังดีกว่าความคิดถึงของคนที่จากลาพี่ออฟเป็นโรคแพนิคค่ะแพนิคคือโรคกลัวตายแต่ซึมเศร้าจะเป็นโรคอยากตายคนรอบข้างต้องให้กำลังใจและพาไปปรึกษาหมอกินยานะคะโรคพวกนี้มันทรมานมากดูจากอาการภายนอกไม่ออกจริงๆเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่สู้กันต่อไปนะคะเคารพการตัดสินใจของพี่แปมขอให้พี่สู่ภพภูมิที่ดีมีความสุขนิรันดร์อาลัยยิ่งจากน้องสาวออฟดอกฟ้าครับยังมีการโพสต์ตอบคอมเมนต์หนึ่งด้วยว่าโรคซึมเศร้าเกิดจากภาวะจิตใจคนที่ทำร้ายตัวเองก็คิดไปได้ว่าเป็นซึมเศร้าค่ะเพราะถ้ามีความสุขดีไม่เศร้าคงไม่อยากจากไปแต่ถ้าไม่ใช่ทำร้ายตัวเองแต่เป็นเพราะคนอื่นก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ๆเจ้าหน้าที่หาสาเหตุที่แท้จริงนะคะอันนี้พี่ออฟก็ไม่ทราบรายละเอียดถ้ามีคนทำให้ขาดอากาศหายใจก็ขอให้จับคนทำให้ได้คนตายไม่สามารถพูดหรือบอกเหตุได้คนที่อยู่ข้างหลังก็ได้แต่คิดไปต่างๆนานาในทางที่เป็นประโยชน์สุขของคนจากไปและเป็นข้อเตือนใจให้คนมีชีวิตอยู่มีสติเพื่อคนที่รักคุณเพื่อคนที่คุณรักจะมีมากมีน้อยก็ยังมีครอบครัวที่รักคุณอยู่แน่นอนค่ะแน่นในอกจุกในใจด้วยความอาลัยค่ะ ขณะที่ทางด้านของเอกชัยศรีวิชัยครับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็ออกมาโพสต์ข้อความสุดเศร้าถึงนักร้องลูกทุ่งสาวแปมวันดีศรีนครเช่นกันหลังพบว่าเธอเสียชีวิตโดยเอกชัยบอกว่าตื่นเช้ามาไม่คิดว่าจะทราบข่าวแบบนี้ชื่อวันดีศรีนครป๋าเป็นคนตั้งและถือว่าเป็นคนให้โอกาสเริ่มต้นในวงการแต่ชีวิตมันก็ไม่ได้สวยงามจริงๆหลังจากเดินทางออกจากศรีวิชัยโชว์ไปแล้วก็อาจจะไปเจออะไรใดๆทั้งดีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันเหมือนทุกคนแต่น้องก็เลือกที่จะเดินทางไปหาความสุขนิรันดร์ขอให้น้องสุขนิรันดร์ตลอดกาลขอแสดงความเสียใจกับทุกคนที่ใกล้ชิดกับทุกคนรักน้อง